สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ เอ่อการกินเจนะครับ เรื่องปรมาจารย์เว่ยหล่างนะครับ ที่กินเจที่เรียกว่าเกเขี่ยหรือ มีเจตนากินเนื้อหรือไม่นะครับ ผมจะมา แกะอันนี้กินก่อน อันนี้เพื่อนส่งมาให้นะครับ ดรทิตารีนะครับ หรือ ดรฟาโลจิวนะครับ นี่มีนามบัตรด้วย แล้วก็มีแมส เห็ดแล้วก็สตรอเบอรี่ ส่วนนี้ผมซื้อมาเองนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยครับ แกะพร้อมกันเลย มีสองอันนะครับ มีธัญพืชครบถ้วนเลยครับ แล้วก็เทนมใส่ลงไป เรียบร้อย เป็นดาร์ก ช็อกโกแลตกล้วยหอมนะครับ นี่ เพื่อนส่งมาให้ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ก็รับประทานเรียบร้อยครับ แล้วก็มาต่อกันเลยครับเรื่องเอ่อท่านปรมาจารย์เว่ยหล่างนะครับ หรือท่านหุยเหนิงนะครับ สังฆปรินายกองค์ที่หกของเซนในประเทศจีนนะครับและเป็นองค์สุดท้ายของชมพูทวีป นะครับ ที่ได้รับบาตรจีวร จากท่านปรมาจารย์ตักม้อนะครับนำมา สืบทอดมาจากสังฆปรินายกที่หนึ่งพระมหากัสสปะ คือตอนมาถึงที่ท่านเว่ยหล่างเนี่ยเป็นคนตำข้าวนะครับ เป็นโยม เป็นโยมตำข้าวอยู่ที่พระอาจารย์หงยิ้ม สังฆปรินายกที่ห้า แล้วก็ท่านปฏิบัติธรรมจนสามารถบรรลุเข้าสู่กระแสนิพพานนะครับ บรรลุธรรมเบื้องต้น ท่านก็ตำข้าวอยู่ จนวันหนึ่งท่านสังฆปรินายกนะครับ เรียกท่าน ไปกลางดึกนะครับ แล้วก็มอบบาตรจีวรคัมภีร์ เพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้สืบทอดปกครองสงฆ์ต่อไปในนิกายฌานหรือเซน ครอบครองจีวรและบาตรนะครับ เป็นผู้สืบทอดเซนรุ่นที่หก เป็นโยมนะครับ ยังไม่ได้บวช แต่ท่านได้บรรลุธรรมเบื้องต้นท่านก็เลยออกจากวัดไปนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการบาตรและจีวรผืนนี้ เพราะว่าถ้าใครมีนะ มีสิทธิ์ทุกอย่างในการปกครองสงฆ์นะครับ ทุกคนก็อยากได้ นะครับ ท่านก็หนีไป แล้วก็คนก็ตามล่านะครับ สุดท้ายท่านก็ ไปเข้าไปอยู่ในป่านะครับ สิบห้า ปี อยู่กับนายพรานนะครับ ท่านก็ช่วยครัวทำข้าวตำข้าว ปลูกผักช่วยนายพราน เข้าเรื่องการกินเจแล้ว ท่านปรมาจารย์เว่ยหล่างนะครับ ท่าน เวลาท่านรับประทานอาหารเนี่ย ท่านจะมีผักที่ท่านปลูกนะครับ เป็นจะเป็นผักคะน้า หรือผักต่างๆ ท่านจะต้มในหม้อเดียวกับเนื้อของนายพรานเลยนะครับ แล้วก็ เวลาท่านฉันเนี่ย ท่านก็จะ เอาแต่ผักมากิน จนนายพรานเขาก็สงสัยว่าทำไม หุ้ยเหนิงเนี่ย ไม่รับประทานเนื้อเลยแต่ท่านก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านเป็นพระนะครับจนเรื่องราวทุกอย่างเงียบสงบไปโดยไม่มีใครตามล่าอีกท่านก็ออกมาก็ได้ไปบวช และรับตำแหน่งสังฆปรินายกนะครับเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในนิกายเซนนะครับ ในประวัติศาสตร์คือยุคของท่าน หุ้ยเหนิงนะครับหรือปรมาจารย์เว่ยหล่างนะครับ สรุปการกินเจนั้นอยู่ที่เจตนาหรือไม่นะครับเพราะท่านเว่ยหล่างท่านไม่มีเจตนาที่จะกินเนื้อ ท่านก็เขี่ยออกศีลก็คือ สำรวมกายกับวาจานะครับห้ามฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนสัตว์การกินเจกับกินเนื้อนั้นผิดศีลหรือไม่ ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ไม่มีเจตนา ที่จะฆ่า ก็กินได้ไม่ผิดถ้าเรากินโดยที่เจตนาว่าเห็นเป็ดตัวนี้ น่าเอาไปลาบ ถ้าเราไปซื้อเข้ามาเรามาลาบกินอย่างเงี้ยเจตนาฆ่านะครับผิดหรือไม่ท่านก็พิจารณาเอง หรือเห็นปลาช่อนตัวใหญ่เงี้ยต้มยำแปะซะนะปลาช่อนตัวเนี้ยน่ากินอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อฆ่าเขามากินเนี้ยหรือเราอาจจะไม่ได้ฆ่าเองแต่เรามีเจตนานะครับก็พิจารณาดูว่าผิดหรือไม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับจะได้ติดตามต่อไปนะครับแล้วก็มีนิทานเซนด้วย แล้วก็เรื่องราวพระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็ เรื่องพระสูตรต่างๆนะครับที่กล่าวถึงสุญญตานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนที่ส่ง อาหารมาให้แล้วก็หน้ากากอนามัยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ